สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องลุงป้าน้าอาเบิร์ดสู้ๆคนครับผม มื้อนี้ก็มาเข้าป่าอีกแล้วครับผม ไปเบิ่งนำกันเด้อครับผมว่าสิหมานบ่ครับผม พอแล้วครับผม ดอกแรกแหกหมานครับผม นี่ครับผม นี่ดอกหนึ่งครับ พี่อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับผม งามๆอยู่ครับ ดอกหนึ่งสวยๆครับผม นี่ครับผม ดอกบานสามดอกครับผม นี่ครับผม สามดอกบานงามๆครับ มันอีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับผม ครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งขาเงา ครับผม งามๆครับ มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เปื่อยเบิด ดอกหนึ่งก็เปื่อย ดอกนี้ก็เปื่อยครับ นี่ครับผม เปื่อยเบิดพี่น้อง จักสิเอาได้บ่วุ้นนี่ ดอกหนึ่งกำลังงามครับผม อยู่นี่อีกครับ นี่ครับผม บานเบิดแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ครับผม ปุ่นครับผม นี่ครับ กันนี่ครับผม เทิงนี่ครับ นี่ครับ ออกหลายอยู่ครับมองนี่ ไปครับผม เดี๋ยวให้สาวแก้วเก็บกันครับ
ดอกงามเนาะ ดอก
งาม เบิ่ง งามปะ
งามอยู่ดอกนี้
นี่ครับผม โอ้ นี่เน่าแล้วครับ
ดอก
คุณครับผม ดอกบาน
ดอก
นี่ดอกหนึ่ง ดอกงามอยู่ครับ <coughs> ครับผม นี่ครับผม นี่ปลาครับ นี่ครับผม
กำลังงามๆ พี่น้อง กำลังจุ่มๆ กำลังงาม อยู่นำป่าหญ้าเนาะ อ่ะ ดอกนี้ก่อน
อยู่ในป่าหญ้าพี่น้อง ย่างเกือบ <laughs> เหยียบ เออ พี่น้องเอ้ย มองนี่ เบิ่ง เบิ่ง
เดี๋ยวเก็บก่อน
มีแต่ดอกงามๆ ครับ มองนี่ ดอกงามๆ ครับ นี่พี่น้องเอ้ย แต่ดอกงามๆ ครับ ดอกจุ่มๆ ใส่
น้ำปลาเห็ด
ปลาหยัง
กำลังน้อยก็มี
นี่ครับผม นี่ครับ มือสอง
ดอกใหญ่ครับ งามครับ
ดอกบาน นี่ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่ง สองดอกนี่ ไปครับ
เอาดูไหม
สามดอกงามๆ ครับ ครับผม ปวกไก่น้อยกำลังงามครับผม ดอกจุ่มๆ อยู่ครับ นี่ครับผม เก็บเอาจักหน่อยหนึ่งครับผม พอได้ไปป่นแลงครับผม สองดอกงามๆครับผม อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ดอกนี้งามครับ นี่ครับผม ดอกหนึ่ง ใส่
ที่เด้
โอ้ เท่าแล้วบ่บาดอกนี่
มันเท่าได้อยู่
โอ้ดอกน้อยเก็บไว้ครับผม ก็เกือบเท่าครับ ดอกน้อย
เด้ดอกนี้ได้บ่ น้อย
ๆสองดอกครับ
น้อย
พ่อได้กินอยู่ครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง จนบานเบิดไหม
งามค่ะคือ ดอกไหม เออ
รุด นี่ครับผม ดอกงามๆครับ
งามค่ะดอก
ครับ โอ้นี่เท่าหรือเปล่า
บ่ได้อยู่
ฝนตกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเบาบอลกับสาวแก้วเขาโตกลับบ้านก่อนเด้อครับผม
กลับบ้านกันก่อน จ้า แค่นี้ละกลับบ้านก่อน
เดี๋ยวเบิ้งก่อนครับผม เดี๋ยวให้สาวแก้วเปิดให้เบิ้งครับผม
อ่ะ พอกินละมื้อนี้
ก็พอได้กินอยู่ครับผม เดี๋ยวบ่าวบอลขอกลับบ้านก่อนเด้อครับผมฝนตกแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สำเนียก่อนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ